Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะ อ่าวันนี้ก็มาเล่นอ้อยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เวลาเล่นอ้อยเนี่ยก็ทำ stack แบบผมไว้ก่อนเลยนะครับ อ่า แบบนี้นะ <coughs> ป่าเก่งๆเนี่ย patch นี้เนี่ยผมแนะนำเป็นพวกนาคอสนะครับ นาคอสแพนด้าเอเลนดอร์นะครับ นาคอสแพนด้าเอเลนดอร์อ้อยตูเรนนะ ก็จะเก่งๆหน่อยนะครับ ตัวที่ผมพูดมา แต่ถ้าใครจะมองหาตัวที่แบบว่าต้นเกมเก่งๆ แบบว่าเดือดๆ แบบใครสไตล์บุดุดันต้นเกมแล้วก็อ้อยเลยนะครับ อ้อยแพนด้านะ จะเก่งมาก นาคอสนี่มันต้องเล่นแบบ step นิดนึงไง อันนี้ผมก็จะฟาร์มจบ off นะครับ อ่า นี่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ฟาร์มจบ off จบ carry มันก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อ่า แล้วเพื่อนเข้าเลนเขาไง ได้ไหมเพื่อน สองพัน จริงๆอยากจะเข้าไปช่วยอยู่นะ แต่เราน่าจะเข้าไปช่วยทันอยู่ ไม่เล่นได้นะเนี่ย รอคลิกซี่นิดนึงนะครับ โอเค เอนโซเข้าป่าเราหรือเปล่าวะ โอเค ยัง อืม ต้นเกมพยายามเก็บโหนไว้ใช้ให้ดีหน่อยนะครับ อ่าเป็นดาเรียกลมงี้แสดงว่าจะเล่น โอเค เขาแท็กกลาง เราไปทำให้เวเลสเสียเลือดสักหน่อยดีกว่า เฮ้ย ดัก ปรับ อืม ไม่ตายแฮะ <laughs> จริงๆผมไม่อยากใช้ ulti ด้วยแหละเลยแบบห่วง skill นิดนึงนะ เพราะว่าผมต้องเก็บไว้ใช้ไปเล่นมังกรนะ มาอยู่เพื่อน สวยแพนด้า เปิดได้เลยเฮ้ย โอเคแค่นี้พอนะครับให้เขาถอยไปก็พอนะเราไม่ต้องกะตายนะครับ นี่เราก็เปิดมังกรได้ละ ยิ่งลงก็เป็นอาญาเนี่ยเราก็ยิ่งง่ายต่อการยึดพื้นที่นะครับผม ดูเห็นป่าทีมนู้นมันจะโหดเกินนะนะเอาไม่ลง ปั๊บ ปั๊บ โอเค เฮ้ยรอวิวอย่างห้าว จะใช้โหนใช้อะไรเนี่ยก็พยายามคิดดีๆด้วยนะเพราะว่าโหนมัน cooldown ค่อนข้างนานนะต้นเกม โอเคเอนโซน่าจะเอาคองอยู่หรือเปล่า ไม่ น่าจะฟาร์มอยู่ เล่นไหมเพื่อนมาอยู่นะ รอบนี้เองตายแน่นอนเองไม่รอดหรอกเราไม่ห่วงกันติแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้โห เราไม่ข้ามหินเฮ้ยเป็นหน้าเล่นได้ไหม ไม่มีอันตินะครับเฮ้ยแต่โทจะเอาสุด เอาสุดเหรอเพื่อนเอาสุดเหรอเพื่อน เอาสุดเหรอเพื่อนเอาสุดเหรอเพื่อน เลสเขายังไม่ได้เอาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลสเขานิดนึงนะ อืม ไป โหนไปละ ได้ด้วย ใส่แล้วผมมาตัวเปิด ผมมาตัวเปิดผมบอกแล้ว อ้าวคีบตายมาแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราก็อุตส่าห์รอเอาป้อมคีบตายมาแล้ว ฟาร์มดีกว่านะครับไม่มีอะไรก็ฟาร์มนะ เราโถมบนอีกรอบได้นะเนี่ย เอโซน่าจะไปฟาร์มบูนะ มาอยู่เพื่อน เก็บโหดไว้ใช้ก่อนนะครับ ใส่เลย ใส่ตัวเลนนี่แหละ บุ้มโว้ยเกาะอย่างเยอะ ได้เลย พาสซีฟติดไปแล้วไป หวด แล้วโดดมาแล้วเพื่อน อุ้ยลาวิวฟิก อืมชนไม่โดนนะแต่ก็ได้อยู่ตัวไอ้ ถ้าเมื่อกี้ชนโดนเนี่ยลาวิวอาจจะตายแบบตายไปเลยก็ได้นะเพราะว่า damage ชนค่อนข้างแรงนะ เดนน้อยก็พยายามชนให้โดนด้วยนะครับ แผ่นนี้มันปรับหินใหม่ไงเล็งตำแหน่งไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นั่นอ้างอีก ไม่กล้าเปิดมังกรนะเพราะว่าเอนโซกับเวเลสโผล่บนเมื่อกี้ สับ <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาบอกสลับเลนกันแบบนี้แล้วเหรอสับหมูสับไก่นะฮะตอนนี้ น่าจะเอากรอยู่นะ ยังไม่เอาแฮะเดี๋ยวเรารีบไปเอากรดีกว่า เคลียร์ เปิดรอเลยเพื่อน หวดเลย สวย เล่นป่าก็พยายามเอา object ให้ได้เยอะๆนะครับเราจะได้เล่นง่ายนะ มันเอา มามาอยู่มาอยู่ อืม เฮ้ยปิดได้เนี่ย ปรับ ปรับ เคลียร์เอาเลยสอง buff buff เข้าไป ยิ่งถ้าเราได้สอง buff เนี่ยคือแบบ โอ พี จัดเลยนะเราจะเงินนำวิวนำนะครับแล้วก็ของนำแล้วก็เรื่องคลิปเรื่องอะไรเนี่ยก็จะได้เปรียบด้วยนะ เวเลสอยู่บนน่าจะอยู่ตัวเดียวนะเราไปซ้อนเพื่อนดีกว่าเฮ้ยซ้ายมีเล่นได้เล่นได้ แค่นี้พอก่อนนะครับ เราไม่มี damage ค่าเอนโซนะตอนนี้ มาอยู่ โอ้ยโหนไม่โดนเมื่อกี้นี้ เฮ้ยตามทันอยู่ ตามโคตรสุดทีมเรา ชะตาขาดตัวเลน ต้องได้ชนแบบใกล้ๆตัวตัวเลยนะครับเราถึงจะฆ่าเอนโซได้นะ กลางน่าจะโถมได้ คิกซี่น่าจะโดนหรือเปล่าโดน ไงเพื่อน ไงเพื่อน <laughs> เมื่อเพื่อนตายนะครับอาญาก็ต้องซวยไปด้วย เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีโหน โอ้ยโอ้ยซิปโอ้ยขอบคุณเพื่อน ห้าวไปหน่อยนะ แบบว่าลาวิวกด skill สองเนี่ยถ้า เราใช้ skill ที่มี ซี ซี โดนลาวิวตอนมี skill สองเนี่ยเขาจะมาตะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังนิดนึงนะ อืมน่าจะเปิดคลองได้แต่เราต้อง ทำให้ทีมนู้นเสียเลือดหรือเราก็ต้องได้คุมพื้นที่สูงๆก่อนนะครับ บับบับ บับ โอเค เฮ้ยเอนโซโผล่อย่างงี้เปิดได้เลยเนี่ย ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนเรากลับนะแล้วก็ไม่ต้องฝืนก็ได้นะ รอเขาโผล่เยอะก่อนเคลียร์โผล่ละ หวด แอบเปิดคลองแบบเนียนๆ ฟาร์มเข้าไป เฮ้ยรู้เนี่ย ไปแล้วจู้ <laughs> แรงจังทีมนู้น เฮ้ยตุเรนใจเย็นลูก รีดีกว่านะ เราส่งมังกรไปเลนบนดีกว่านะครับอ่าแครี่เราอยู่ข้างบนนะ ปล่อยแพนด้า split lane ไปนะเราก็ปล่อยมังกรไปข้างบน อืมสอง buff ไหวนะ buff buff เข้าไป หวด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  หวดหวด หวดหวดหวดเข้าไป อืมหวดเข้าไป อืมตายไปไหนเนี่ยอึดจัง อืม อืมอืมโอ้ยกูจะตาย เพื่อนจะโถมบนนะครับ แต่เรามาฟาร์มไงล่ะเพราะเราชิว มาแล้วเพื่อนไม่ทำ wave ด้วยไปเลยรีบ อุ้ยโคตรสวยโอ้โหไม่มีเราได้ยังไง อืมมันโดนตัวนี้อ่ะอืม อืมมันโดนตัวนี้อ่ะ <laughs> ก็มันโดนเวเลสนะครับเราก็เลยต้องใส่เวเลสนะ มุดโหนไปแบบชิวๆ อ้าวยอมแพ้เลย เฮ้ยเอามัน ใส่เลยใส่อืมอืม อ้าวก็ชนะไปนะครับ จริงๆที่เกมนี้ชนะง่ายเนี่ยเพราะว่าทีมเราเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวโถมนะครับเป็นทีมโถมนะเพราะว่าผมเนี่ยดับอ้อยมานะ ดับอ้อยมาเนี่ยอ้อยก็เป็นตัวที่โถมค่อนข้างเก่งนะไม่ว่าจะในป้อมนอกป้อมนะหลังป้อมนี่ก็โถมได้นะครับแต่ว่ามันจะอันตรายนิดนึง นะครับผมอ่าก็ขึ้นแรงคอมหนึ่งพอดีเย่ โอเคครับเวลาผมเล่นอ้อยเนี่ยผมก็จะชอบเล่นโถมๆนะบวกบวกเดือดๆหน่อยนะครับก็ทีมนู้นเนี่ยก็จะแพ้ทางเรานิดนึงตรงที่เขาไม่มีแท้งนะครับไม่มี support ไม่มีแท้งนะคอยรับตัวโถมนะมีแต่อาญา อาญานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งป่าเนี่ยเขาป่าทีมนู้นเนี่ยเขาก็โดนป่วนป่าด้วยนะครับต้นเกมก็เลยทำให้ยากขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้ที่ชนะไวจบไวนะครับก็เพราะ เหตุการณ์เหล่านี้นะเพราะว่าเขาดับตัวค่อนข้างแพ้ทางเรานิดนึงนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับให้ไปถึง หนึ่งหมื่น sub ไวๆเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทำ damage ไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะทุกคนไปแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ